ฮัลโหลทุกคนทัวร์มาเร็ว เฮ้ยทำไมสวยกับกัน ให้เขาใกล้ มาอีกแล้วจ้าพี่น้อง วันนี้มาดูวันนี้เรา มี เขาเรียกว่าอะไรนะ ห้ามดราม่าเด้อ สั่งหมูเป็นตัวตัวค่ะ คืออะไร นี่มีเชฟมาหั่นให้ด้วยนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวหมุนเด้อ มาอยู่บ้านใครคะเดี๋ยวเจ้าของบ้าน สวัสดีค่ะนี่
อันนี้สะโพก
90 โลพี่น้อง สั่งเชฟมาแบบมาแล่ให้เลย โอ้โห ดู
มันแหลมเขาแหลว
สาวๆ เอาสาวๆสวัสดีค่ะหน่อยเร็ว อันนี้คนนี้
สวยอ่ะ
แหน่คนนี้แต่งงานเห็นไหมเนี่ย
แบบนี้ไง
อยู่กับเพื่อนๆ
Welcome to my clip อันนี้
You wanna join my video clip?
Je kunt je wel afdoen, hè?
ยาย
นี่คือมุมหน้าบ้าน
นี่ สาใจอันเนี้ย
ขาหมู
นี่ก็มุมหน้าบ้าน ถ่ายจากมุมหน้าบ้าน
อยากได้นะมันอ่ะ
Say hello เพื่อนบ้าน
นี่ตรงนี้อร่อยอะไปย่าง
เออนี่แหละ
ยวงนมมันน่ะ
นี่ไงเอา
น้ำมันตกแชร์แชร์แชร์เนาะ
เดี๋ยว
อันนี้เชฟใหญ่เอ็งก็ไปเลยไปเฮ้ย
ค่อยมาแบ่งที่หลัง ของแกนี่ต้องเอานี่ตายเดี๋ยวไป
โอ้ไอ้นี่ไปทำอันนั่นไปทำหมูสุ่มที่ยาไปทำสุ่ม
เออแต่เอานี่เข้าไปเออ มันแม่นนะนี่
หูหมูใส่โหลน่ะ
อันนี้
หัวหมูอยู่
ไหนหูอยู่ไหน
นั่งกลางเป็นของพ่อ
หัวหมูอยู่ในสวนหนังคนละครึ่ง
เขามีหมูเขามีหัวมาให้ดาเนี่ย
มีแบ่งกับพี่ฝนคนละครึ่งหรอกพี่ยาแกไม่เอาไงแต่เขาเอามา
no อันนี้ professional แล้วเนี่ยเขาแบบ มีลงมีเลื่อยนะ อันนี้คือสั่งเขามาแล้วเขาก็มาแบบว่าเอามาส่งแล้วเขาก็ชำแหละให้ มันหลังเองสั่งแบบเป็นตัวมาหั่นดีกว่าเนาะ
อ๋อขยันหั่นเองเหรอ
หั่นแบบว่าทำหมูหันไง
อ๋อ
เออ อุ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้น
อ๋อคิดว่าหั่นเอง
ถ้าเราจะหั่นเองเราไม่ได้กิน
อ๋อที่หมุนแล้วเราจะเอาหมุนมา
เออใช่ใช่
Hey, waar is dat? Weg?
จากไหนอะ
เราทำเองได้
แค่แม่กระดาษ
Is toch weg? Ja?
คืออะไรนี่ไง มีดเขา
เขาหาอะไรเขาหามีดเขา
หามีดเหรอเขาบอกมีดเขาหาย
ไม่จะถามว่าไอ้ตรงนี้มันไปหายไปไหน
มาชิ้นเนื้อ มันมีส่วนที่หายไป
อ๋อเครื่องในไงไปดูเครื่องในสาวๆพี่ๆเขาต้มกันอยู่ ฮัลโหลฮัลโหลทุกคน
จ้า
นี่พี่ยายทำอะไรนี่ในส่วนของเครื่องใน
นี่ค่ะ อันนี้ไส้อันนี้ตับ
ไส้ มอลาอันนี้แม่ครัว
เดี๋ยวกินตับ
สาวโคราชสวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะ
<laughs> อะไรยังไง
เมาแล้วอ่อนดีมาก
อ๋ออันนี้ในส่วนของน้ำจิ้ม
สาวอุบลค่ะ
เฮ้ยนั่นน่ะเห็นไหมน้ำจิ้มสาวอุบล
ค่ะ พอยังเนี่ย
เราไป
พอไปทำนี่ไง
ทุกคนก็จะนั่งรุ่น ดูเชฟแบบว่าแต่งตัวมาหั่นหมูน่ะเสื้อชี <laughs> เสื้อกับสีชมพู หูอันนี้อันไหนนี่อันนี้เดี๋ยวไปเจียวน้ำมันอย่างอร่อยเลยนี่ เออทำกากหมู เออเราก็แบ่งเลยใครอยากได้อะไรก็นี่
หยิบเอาหยิบเอา
โอ้ยพี่ยาเก็บสุกดู
อะไร
อันนี้นะฉันอยากได้
ไหนละ
<laughs> ดูเชฟหั่นหมูหั่นหมู สาวๆยืนลุ้นกันใหญ่
ยัง
สาวยาตะแกรงอยู่ตรงไหนอะ
ตะแกรง
อันนี้ คนมาส่ง โอ้ โคตรนี่เลยอ่ะ กระดูกมันเนาะเอาไปต้มซุป อ๋อเขาจะเล่ตามไอ้นี่ตามข้อกระดูกไงมันจะตัดง่ายใช่ไหม
ครึ่งวัน
<laughs>
ต้องคลำก่อน
เขามาส่งกี่โมงเขาทำทุกวันไง
ตรงไหนวะ
โคตร
เป็นความสามารถของเราแล้วล่ะ
เก่งเลย โต๊ะพี่ยาซื้อมาใหม่เปิดซิงนะบอกว่ารอเพื่อนมานั่งไม่ได้นั่งหมูนั่งก่อน กระดูกต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว
ใครแกถามหากระดูกไม่ใช่เหรอตา
เนี่ย
กระดูกอยากล้าง แกเอากี่โล
<laughs> ตันเอาเท่าไหร่
เขาเลือกเป็นชิ้นเราไม่รู้จะเอา5 โลมันคงไม่ได้เป๊ะๆอ่ะพี่
5 โลเอาแต่กระดูก
เอา 10เลยได้ไหม เอา15เลยได้ไหม
10 โลเอาไปกระดูกแล้วกัน
เอาหมดทุกกิโลแล้วเหรอพี่ คือ แชร์กันหมดแล้วใช่ไหม
แล้วเขาต้องแบ่งอันนี้คนละครึ่งคนละครึ่งอันนี้ มันก็ต้อง แบ่ง
Moet die aufdoen, aufdoen.
ยา
อย่า
มานี่แรกคือ
นี่แบกดู เขาทำทุกวันเนาะ เขาเก่ง ดูสองสาวนี่ยืนรุ่นอย่างคักเลยเนี่ยเป็นกำลังใจ มีงานเขาจะสงสัยว่าเรามีงานอะไรกันแล้วไม่มีงานอะไรเราสั่งมากินนะเจ๊งานแต่งใคร
จะเอาผัวไหม
แก้วแต่งนี่ ยังไม่มีเจ้าบ่าวเลย เอาหมูมาเอาเจ้าบ่าวมาฝากน้องด้วยได้ไหมเนี่ย
จะเอาผัวเป็นพ่อค้าหมูแล้ว
เราต้องพูดเป็นภาษาเนเธอร์แลนด์ไหม สองหนุ่มนะสมาชิก เจเดนไม่ถามไม่บอกเจเดนนะในว่ามานี่นะถ้าล่าลูกว่ามาก็อยากมาได้แก
ส่วนดีๆเนาะ
อู้โต๊ะแก่น่ะโดนหมูเปิดซิงแล้วพี่อะ คนยังไม่ได้นั่งเลย ดูแบบเชี่ยวชาญอะ ฝรั่งฝรั่งนี่เก่งนะน่ะอู้ระวังนะลูกพี่
จะรู้ทุกคอของหมูเลย อ๋อเขาทำ
ต้องถามเขาสัมภาษณ์เขาสิว่า
จ้า
เขาทำวันหนึ่งกี่ตัวเนี่ย
มันก็ตก
ตัว
Hoeveel varken heb jij elke dag gesneden?
Ik snij niet.
Nee.
Ik heb mensen wat snijden voor mij.
อ๋อ
โอ้
อ๋อ that's special for us.
Ja.
<laughs> Waar van waar kom jij?
Ik ben van Hoeselt. Kent je Hoeselt?
Hoeselt?
Ja.
Ja, ik woon in Schoonbeek.
Ah ja? Dat is niet ver van...
Ja, ใกล้กัน
Ja, dat is niet ver van thuis, hè. Dat is maar 10 minuutjes.
Ja.
เขาเป็นเจ้าของแล้วเขาก็ไป
เขาเป็นเจ้าของแล้วเขาก็มาหั่นหมูให้เราเขา
เขาบอกเขามีคนทำให้เลยนะ
<laughs>
ตับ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 แม่เอาแล้ว
นี่มาแล้วเมนู
Heb je een wifi? Heb je wifi? Heb je vrouw? Ben je getrouwd?
Nee.
ไอ้ที่ยืนเป่าเนี่ยไม่ได้อยากได้หมูนะอยากได้คนทำหมู
Ik heb wel vriendinnen. Ik heb wel vriendinnen.
โอ้เป็นเดนเขามีแฟนแล้วแต่ไม่เป็นไรแฟนเฉยๆเนาะ
เอาแม่เอาแม่
ตับหวานตับหวานตับหวาน
เอามาเสิร์ฟด้วยนี่
อร่อยอ่ะ
แต่บอกอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยหิววะ
อะไรก็ไม่รู้เหรอ ไม่ใช่เธอกินโดนไอ้หัวใจบ่
พอชอบสงสัย
Hey, hoe moet ik die snijden? Zo?
เอาวางเถอะพี่จะได้ กิน
Goed, goed.
ขยับขยับหูไปขยับ
เขาจะโดนเขาเดี๋ยว
เหรอ
เอามากิน
มาจิ้มแซ่บหน่อยเหรอ
สาวแพรมาทีหลังกินก่อนนะเธออะ
เอาไม่ว่าแล้วพวกเธอมาแล้วก่อนพวกเธอกินน้ำก่อนฉันแล้ว
กินด้วยกินด้วยกินด้วย
สาวยา
เขาบอกว่าชีใส
เขาบอกว่า
อืมฮะ
เขาบอกว่าชีเลย
เอาเดี๋ยวเติม
ต้องโรยอันนี้ไป ปลายืนอยู่ รีวิวใช้ตับหวานแก้ว
อันนั้นไม่หัวใจด้วยนะ
มี
เปรี้ยว น่าจะลวกอีกก่อน
ดีอะตับอะ
หนูก็ต้องกล้า
อร่อยเนาะ
อร่อยมันซดด้วยแหละ
อืม
ก็บอกว่า
ไม่บรรยากาศ
ไม่สนมันกินโอ้
เอาใส่ไปค่ะใส่
ไอใส่แต่ก็อยากได้อยู่ดอกแต่มีดน่ะ
แต่มันขมเลย
ระวังยายยายระวังสีมันแตก
พี่ใหญ่หันมาทีนึงพี่ใหญ่ผมหาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่ได้ปิดดอก
ขมไหม นี่เธอบอกมันขมไง
มันกินได้อยู่
เออหวานเป็นลมขมปัญญาเอาเลย
เออเออ
เอาเขาเอามีดมาจากไหน3 เล่ม
ของเขาไง
เหรอเขาแอบไว้
เหนียวเนาะ
เหนียวมันเหนียวต้มนาน
ต้มนาน พูดนะ
Moet je even in de bak of zo?
โอเค
ไป you go sit inside ไหมล่ะ
เขาไม่ได้แต่งงานนะเขามีแค่แฟน
ปอนในสีแดง ไหนลองใส่ดู
มันจะมีไส้อ่อนอะ
ใช่
มันจะมีไส้อ่อนอยู่ด้วยล่ะที่มัน
ไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวสักทีหรอกวันนี้ ไม่ได้กินเลย
ไม่ขมดอกแต่ว่าเหนียว ต้มนาน
ที่นิ้วเธออ่ะ
มันไปแล้ว
ดีดีดี เลื่อย นึกถึงนั่นเนาะอีเปี้ยวหั่นศพเนาะ <laughs> คือเลื่อยแบบนี้เลยมันหั่นอะ
มันรู้อยู่ว่าอะไรเนาะ
แต่เขาจะรู้ไอ้นี่ไงว่าตรงไหนหั่น
มันรู้ข้อต่อ
เออเขาก็เรียนรู้มาแล้วเนาะ พกเลขกาหมู
ตาที่ยืนเรียงแถวหน้ากระดานนี้ป่ะ
<laughs> สาวๆยืนรุ่น ถ้าก็มีนี่
ไม่รู้เท่าไหร่ยืนรอ รอหมู
90 โล กินกันแบบ VIP นะเจ้าของไอ้นี่มาทำให้เองนะ เอาเถอะกินได้หิว <laughs> ไปเดี๋ยวนี้เด้
เกี่ยวคุ้ม